สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Apichaya Anchalee กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนชกุญญานุกูลค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนูก็จะมาทำการสรุปกิจกรรมต่างๆที่หนูเคยทำและนำมาใส่ใน portfolio ของหนูค่ะ รบกวนท่านคณะกรรมการที่รับชมอยู่นะคะ หากเปิด portfolio ของหนูควบคู่ไปด้วยกับการดูวิดีโอก็จะทำให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เราไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือการแข่งขัน Storytelling ค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าตอนนั้นหนูกำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โดยเกณฑ์นะคะก็คือเราสามารถเลือกเรื่องใดก็ได้ค่ะ มาเล่าให้ฟังเป็นภาษาอังกฤษภายในระยะเวลา เจ็ด นาที ส่วนเรื่องที่หนูเลือกที่จะมาเล่านะคะ ก็คือเรื่อง Cinderella นั่นเองค่ะ ผลการแข่งขันที่หนูได้นะคะ ก็คือได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง หรือว่าได้ที่สองนั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อมาที่เข้าร่วมนะคะ ก็คือกิจกรรม Talent Show ของ อี พี Camp ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ายชื่อว่าอัลทารูนนะคะ โดยบทที่หนูได้รับค่ะ ก็คือ Drunk Person หรือว่าบทคนเมานั่นเองค่ะ และในปีนี้นะคะ พวกเราได้รับรางวัลร่วมกันก็คือได้บทดีเด่นค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมของวันเปิดโลกอาชีพ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จัดขึ้นในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราได้ร่วมกันเปิดบูธขายขนม ขนมอันนั้นก็คือบานอฟฟี่นั่นเองค่ะ หนูเป็นหนึ่งในตัวแทนการทำบานอฟฟี่ ซึ่งเข้าทางหนูพอดีเลยค่ะ เพราะว่าหนูสนใจในการทำขนม แล้วก็การขายของด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าบานอฟฟี่เราอร่อยมาก แล้วก็ผลตอบรับดีเยี่ยมค่ะ เพราะว่าเราขาย หนึ่งร้อย ถ้วยหมดภายใน สามสิบ นาทีค่ะ และกิจกรรมต่อมานะคะ ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่หนูภูมิใจมากที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือการได้รับคัดเลือกเป็นหนึ่งในคณะผู้นำเชียร์คณะสีดาวเรืองนั่นเองค่ะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในปีแรกนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนูใช้ระยะเวลาฝึกซ้อมประมาณ สาม เดือนค่ะ และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หก หรือว่าที่ ห้า นั่นเองค่ะ และในปีถัดมานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้หนูอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า และชั้นม ห้า นะคะ จะเป็นผู้จัดการและดูแลเรื่องกีฬาสีค่ะ ทั้งเรื่องสแตนเชียร์ ผู้นำเชียร์ แล้วก็สวัสดิการค่ะ ม ห้า ก็จะเป็นคนแบ่งกันจัดการนะคะ ซึ่งหนูได้มีโอกาสทำหลายหน้าที่มากเลยค่ะ รวมถึงการเป็นผู้นำเชียร์ด้วยค่ะ และในปีนี้นะคะ พวกเราได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ และกิจกรรมชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็คือการได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนห้องในการถือพานไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่หนูได้เข้าร่วมและนำมาใส่ portfolio ของหนูค่ะ ซึ่งท่านคณะกรรมการอาจจะสงสัยนะคะว่าเชื่อมโยงกับจิตวิทยายังไง ไปหาคำตอบในคลิปนี้กันเลยค่ะ คลิปข้างๆ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังและรับพิจารณาหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ